สี่ รุ่นเครื่องทำน้ำอุ่นที่ขายดีที่สุดพร้อมระบบความปลอดภัยที่ได้มาตรฐานจะมีรุ่นไหนกันบ้างไปรับชมกันเลยครับ
ก่อนจะรับชมคลิปนะครับ ฝากกดไลค์ กด subscribe และกดกระดิ่งติดตาม จะได้ไม่พลาดคลิปรีวิวดีๆ จาก Sahaphat TV นะครับ ขอบคุณครับ
Sahaphat TV สวัสดีครับ ถ้าคุณกำลังมองหาเครื่องทำน้ำอุ่นรุ่นใหม่ไปแทนตัวเดิมที่ใช้อยู่หรือต้องการฟังก์ชันการใช้งานและระบบความปลอดภัยที่ได้มาตรฐานต้องการจะไปติดตั้งที่บ้านคอนโดอพาร์ตเมนต์หรือหอพักในคลิปวิดีโอนี้เราจะมาแนะนำสี่รุ่นเครื่องทำน้ำอุ่นที่ขายดีจะมีรุ่นที่คุณกำลังจะซื้อหรือไม่เราไปเริ่มกันที่ตัวแรกกันก่อนเลยครับ ตัวแรกที่เราจะมาแนะนำก็คือเครื่องทำน้ำอุ่น ELECTROLUX ComfortFlow เจ็ดร้อย รุ่น อี ดับเบิลยู อี สามแปดหนึ่ง แอล เอ็กซ์ หนึ่ง ดี พี เอ็กซ์ สอง รุ่นนี้มาพร้อมกำลังไฟ สามพันแปดร้อย วัตต์ รุ่นนี้ดูโดดเด่นมากๆมาพร้อมสีชมพูมุกใครที่ชอบโทนสีนี้ห้ามพลาดเลยครับ ด้วยขนาดของตัวเครื่องนะครับจะมีความสูงอยู่ที่ สี่สิบจุดหนึ่ง เซนติเมตร ความกว้างอยู่ที่ ยี่สิบสอง เซนติเมตร ความลึกอยู่ที่ เก้า เซนติเมตร รุ่นนี้มาพร้อมที่ปรับอุณหภูมิน้ำเป็นแบบปรับหมุนนะครับใช้งานง่ายมากๆในส่วนด้านหน้าตัวเครื่องนะครับก็จะมีไฟแสดงสถานะการทำงานรุ่นนี้พิเศษมากๆเลยนะครับเพราะมาพร้อมชุดสไลด์บาร์เลื่อนปรับระดับได้พร้อมที่วางสบู่ในตัวในส่วนของหัวฝักบัวนะครับปรับสายน้ำได้ห้ารูปแบบตามการใช้งานเลยนะครับในส่วนของหัวและสายฝักบัวนะครับจะมีการยับยั้งแบคทีเรียด้วยนะครับช่วยลดแบคทีเรียได้มากถึง เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของระบบการทำงานและความปลอดภัยกันนะครับ ในรุ่นนี้นะครับจะเป็นแท้งทำความร้อนทองแดงนะครับให้ความทนทานไม่รั่วซึมและที่สำคัญยังเก็บความร้อนได้ดีด้วยนะครับภายในตัวแท้งนะครับมาพร้อมตัวทำความร้อนแบบเป็นเกลียวขดลวดนะครับช่วยทำความร้อนได้เร็วตัวเครื่องนะครับจะมีการป้องกันฝุ่นละอองและน้ำเข้าเครื่องด้วยนะครับเลี่ยงการเกิดไฟฟ้าลัดวงจรได้ตามมาตรฐานของ ไอ พี ยี่สิบห้า เลยนะครับมีระบบตัดการทำงานสองชั้นในกรณีแท้งทำความร้อนมีอุณหภูมิเกิน ห้าสิบห้า และสูงสุดที่ เก้าสิบ องศานะครับมีระบบ Safe Ready ตรวจสอบความปลอดภัยระบบไฟฟ้าอัตโนมัติก่อนการทำงานทุกครั้งด้วยนะครับมีระบบตัดไฟอัตโนมัติ อี แอล ซี บี ในกรณีเกิดกระแสไฟรั่วหรือลัดวงจรระบบนี้ก็จะเป็นระบบตามมาตรฐานสากลนะครับมีระบบป้องกันไฟกระชากมีระบบตัดการทำงานเมื่อไม่มีน้ำไหลเข้าเครื่องด้วยนะครับและที่สำคัญมาพร้อมระบบ Earth Indicator ไฟแสดงสถานะการติดตั้งสายดินสมบูรณ์หรือไม่จะมีไฟสถานะแจ้งเตือนด้วยนะครับในส่วนของการรับประกันสินค้านะครับรับประกันการรั่วซึมของแท้งน้ำ สิบ ปีพร้อมรับประกันตัวทำความร้อน ห้า ปีนะครับ รุ่นถัดมานะครับจะเป็นเครื่องทำน้ำอุ่นของ SHARP รุ่น ดับเบิลยู เอช สามสี่ นะครับมาพร้อมกำลังไฟ สามพันห้าร้อย วัตต์เหมาะสำหรับบ้านคอนโดอพาร์ตเมนต์หรือหอพักและที่สำคัญนะครับรุ่นนี้ราคาไม่สูงมากด้วยนะครับในส่วนของดีไซน์รุ่นนี้นะครับจะเป็นสีขาวเหมือนเป็นรูปคลื่นนะครับในส่วนขนาดของตัวเครื่องนะครับจะมีความสูงอยู่ที่ สามสิบเอ็ดจุดแปด เซนติเมตรความกว้างอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ดจุดหนึ่ง เซนติเมตรความลึกอยู่ที่ เก้าจุดหนึ่ง เซนติเมตรในส่วนของที่ปรับอุณหภูมินะครับจะเป็นแบบปรับหมุนใช้งานง่ายตามมาตรฐานของเครื่องทำน้ำอุ่นทั่วไปนะครับในส่วนของด้านหน้าตัวเครื่องก็ยังมาพร้อมไฟแสดงสถานะของการทำงานด้วยนะครับหัวฝักบัวปรับรูปแบบสายน้ำได้ สาม รูปแบบนะครับหัวและสายฝักบัวนะครับมีการยับยั้งแบคทีเรียด้วยนะครับเรามาดูในส่วนของระบบการทำงานและระบบความปลอดภัยของตัวนี้กันครับรุ่นนี้นะครับจะเป็นแท้งทำความร้อนทองแดงนะครับให้ความทนทานไม่มีการรั่วซึมและยังเก็บความร้อนได้ดีด้วยนะครับภายในตัวแท้งนะครับจะมาพร้อมชุดทำความร้อนแบบเป็นเกลียวนะครับที่ใช้วัสดุผลิตจาก Super Stainless Steel Incoloy แปดร้อย มั่นใจได้เลยว่าไม่เป็นสนิมและที่สำคัญช่วยทำความร้อนได้ดีอีกด้วยครับตัวเครื่องมีการป้องกันฝุ่นละอองและน้ำเข้าเครื่องเลี่ยงการเกิดไฟฟ้าลัดวงจรและได้ตามมาตรฐาน ไอ พี ยี่สิบห้า มีระบบนิรภัย อี แอล ซี บี ตัดกระแสไฟเข้าเครื่องภายใน ศูนย์จุดหนึ่ง วินาที ระบบนี้จะทำงานในสถานการณ์ที่เกิดไฟฟ้ารั่วหรือลัดวงจรนะครับผู้ใช้งานก็สามารถกดปุ่มเพื่อตรวจสอบการทำงานของระบบป้องกันกระแสไฟฟ้ารั่วได้ทุกเวลา มีระบบตัดการทำงานทันทีเมื่อแท้งทำความร้อนมีอุณหภูมิสูงถึง ห้าสิบห้า องศาเซลเซียสนะครับมาพร้อมระบบควบคุมการทำงาน Flow Switch ตัดการทำงานของตัวเครื่องทันทีในกรณีไม่มีน้ำไหลเข้าเครื่องนะครับในส่วนของการรับประกันสินค้านะครับตัวเครื่องรับประกันหนึ่งปีในส่วนของตัวทำความร้อนรับประกันห้าปี รุ่นต่อมานะครับจะเป็นเครื่องทำน้ำอุ่นของ TOSHIBA รุ่น ที ดับเบิลยู เอช สามแปด อี เอ็กซ์ เอ็น ที เอช มาพร้อมกำลังไฟ สามพันแปดร้อย วัตต์ รุ่นนี้มาพร้อมสีเทา Morandi Grey นะครับเป็นสีที่มีเฉพาะแบรนด์ TOSHIBA เท่านั้นนะครับพร้อมดีไซน์ที่เรียบหรูดูทันสมัยมากๆในส่วนของขนาดตัวเครื่องนะครับจะมีขนาดความสูงอยู่ที่ สี่สิบสอง เซนติเมตรความกว้างอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ด เซนติเมตรส่วนความลึกจะอยู่ที่ แปดจุดสี่ห้า เซนติเมตรรุ่นนี้จะมาพร้อมที่ปรับอุณหภูมิเป็นระบบสัมผัสและหน้าจอแสดงผลแบบดิจิตอลมองเห็นอุณหภูมิและสถานะของการทำงานได้ชัดเจนเครื่องทำน้ำอุ่น TOSHIBA รุ่นนี้นะครับมาพร้อมโหมดการอาบน้ำพิเศษ สาม รูปแบบให้ความสะดวกสบายในการอาบน้ำเช่นโหมด Cool ก็เหมาะสำหรับการอาบน้ำในช่วงฤดูร้อนต้องการความสดชื่นในการอาบน้ำนะครับโหมด Morning และ Evening ก็จะมีอุณหภูมิที่อุ่นๆเวลาอาบน้ำจะให้ความผ่อนคลายของร่างกายนะครับและเป็นอุณหภูมิที่เหมาะสำหรับการอาบน้ำหัวฝักบัวสามารถปรับสายน้ำได้ ห้า ระดับตามการใช้งานเลยนะครับมาพร้อมชุด slide bar เลื่อนปรับระดับได้ในส่วนของหัวและสายฝักบัวก็ ยังมีในเรื่องของการยับยั้งแบคทีเรียด้วยนะครับ ส่วนของระบบการทำงานและความปลอดภัยนะครับ รุ่นนี้จะเป็นแท้งทำความร้อนแบบทองแดงนะครับ ให้ความทนทานไม่รั่วซึม และที่สำคัญยังเก็บความร้อนได้ดีอีกด้วยครับ ในส่วนของชุดทำความร้อนนะครับ มาพร้อมเกลียวทองแดงคู่นะครับ ช่วยทำความร้อนได้เร็วมากๆ ตัวเครื่องป้องกันฝุ่นละออง น้ำเข้าเครื่อง เลี่ยงการเกิดไฟฟ้าลัดวงจร และได้ตามมาตรฐานของ ไอ พี ยี่สิบห้า นะครับ ภายในตัวเครื่องก็มาพร้อมเซ็นเซอร์ตรวจจับอุณหภูมิ จะช่วยตัดการทำงานอัตโนมัติ ในกรณีที่อุณหภูมิน้ำหรือภายในแท้งมีอุณหภูมิสูงเกิน ห้าสิบห้า สูงสุด แปดสิบห้า องศา และความพิเศษของเครื่องทำน้ำอุ่นรุ่นนี้นะครับ ได้รับมาตรฐานสูงสุดด้านความปลอดภัยด้วยมาตรฐาน ห้า วี เอ ยู แอล เก้าสิบสี่ โดยสหรัฐอเมริกานะครับ ซึ่งผลิตจากวัสดุที่สามารถป้องกันไฟได้ อีกทั้งยังมีคุณสมบัติแข็งแรงทนทาน และสามารถทนความร้อนได้สูงมีระบบตรวจเช็คสายดินแบบเรียลไทม์ก่อนตัวเครื่องจะเริ่มทำงานในกรณีที่ติดตั้งระบบสายดินถูกต้อง มีระบบตัดไฟรั่ว อี แอล ซี บี ตามมาตรฐานสากล ที่สามารถตัดวงจรการทำงาน เมื่อมีกระแสไฟรั่วได้อย่างรวดเร็ว มาพร้อมระบบแรงดันไฟที่กว้างขึ้น สามารถทำงานได้อย่างปกติต่อเมื่อมีแรงดันไฟอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก ถึง สองร้อยหกสิบสี่ โวลต์ ซึ่งเหมาะกับแรงดันไฟที่ไม่ค่อยเสถียร และระบบนี้ยังสามารถทนแรงดันไฟได้มากถึง สามร้อย โวลต์เลยนะครับ โดยที่ไม่ก่อให้เกิดความเสียหายของตัวเครื่อง อันนี้ดีมากๆเลยนะครับ และในส่วนของการรับประกันสินค้านะครับ รับประกันตัวเครื่อง สอง ปี รับประกันชุดทำความร้อน ห้า ปีครับ และเรื่องสุดท้ายนะครับ จะเป็นเครื่องทำน้ำอุ่น HITACHI รุ่น เอช อี เอส สามแปด ที เอส รุ่นนี้มาพร้อมกำลังไฟ สามพันแปดร้อย วัตต์ รุ่นนี้จะมีให้เลือก สอง สีนะครับ สีแรกจะเป็นสีเงิน matte metallic และสีขาว matte metallic ครับ ในส่วนของดีไซน์จะดูลงตัวมากๆ ก็สำหรับใครที่ต้องการความ match กับห้องน้ำ รุ่นนี้ก็ถือว่าตอบโจทย์มากๆครับ ในส่วนของขนาดตัวเครื่องนะครับ มาพร้อมความสูงที่ สามสิบแปด เซนติเมตร ความกว้างอยู่ที่ สิบเก้าจุดสามห้า เซนติเมตร ความลึก เก้าจุดห้าห้า เซนติเมตร รุ่นนี้มาพร้อมที่ปรับอุณหภูมิน้ำเป็นแบบปรับหมุนนะครับ ใช้งานง่าย พร้อมไฟแสดงสถานะการทำงานของตัวเครื่องด้านหน้านะครับ หัวฝักบัวปรับสายน้ำได้ ห้า รูปแบบนะครับ สามารถปรับได้ตามการใช้งานเลยนะครับ ในส่วนของหัวและสายฝักบัว มีการช่วยยับยั้งแบคทีเรีย ในส่วนของระบบการทำงานและความปลอดภัยนะครับ ภายในรุ่นนี้จะมาพร้อมแท้งทำความร้อนทองแดง ให้ความทนทานไม่รั่วซึม และที่สำคัญเก็บความร้อนได้ดีด้วยนะครับ มาพร้อมตัวทำความร้อนฮีตเตอร์อินโคลอย สามารถทนการกัดกร่อนได้ดี และยังทนต่อความร้อนสูง ตัวเครื่องป้องกันฝุ่นละออง และน้ำเข้าเครื่อง ที่จะก่อให้เกิดไฟฟ้าลัดวงจร ได้ตามมาตรฐาน ไอ พี ยี่สิบห้า มีเซ็นเซอร์ตรวจจับอุณหภูมิ และตัดการทำงานอัตโนมัติในกรณีที่แท้งทำความร้อนมีอุณหภูมิร้อนสูงถึง ห้าสิบห้า องศาเซลเซียส มีระบบตัดไฟอัตโนมัติ อี แอล ซี บี ตามมาตรฐานสากล ในกรณีที่เกิดกระแสไฟฟ้ารั่วหรือลัดวงจร ระบบจะตัดการทำงานภายใน ศูนย์จุดหนึ่ง วินาที ปลอดภัยหายห่วงแน่นอนครับ ในส่วนของการรับประกันสินค้า รับประกันตัวเครื่อง หนึ่ง ปี รับประกันชุดทำความร้อน ห้า ปีครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการแนะนำเครื่องทำน้ำอุ่นที่ขายดีณตอนนี้สำหรับใครที่กำลังมองหาเครื่องทำน้ำอุ่นรุ่นใหม่เพื่อจะเอาไปแทนตัวเก่าสี่รุ่นนี้ก็ถือว่าตอบโจทย์มากๆเลยครับสำหรับใครที่สนใจทาง Sahaphat TV เรามีสาขาครอบคลุมพื้นที่ในจังหวัดชลบุรีและจังหวัดใกล้เคียงเราพร้อมบริการลูกค้าทุกท่านครับคิดถึงเครื่องใช้ไฟฟ้าคิดถึง Sahaphat TV สวัสดีครับ